หนึ่ง การตัดสินใจของวันนี้จะเป็นผลลัพธ์ของวันพรุ่งนี้ทุกการตัดสินใจที่เราทำในวันนี้ จะกำหนดเส้นทางและผลลัพธ์ในอนาคต สอง ชะตาชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดล่วงหน้ามันถูกสร้างด้วยมือของคุณเอง เรามีอำนาจในการสร้างอนาคตของตัวเองผ่านการกระทำและการตัดสินใจของเรา สาม ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นก้าวแรกในการเดินทางสู่ความสำเร็จ สี่ อย่ารอให้โอกาสมาเคาะประตูสร้างมันขึ้นมาเอง แทนที่จะรอโอกาสควรสร้างโอกาสและนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จ ห้า ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่เราได้พยายามสร้างขึ้นมาด้วยความพยายามและการทำงานหนัก หก ความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงคือกุญแจสู่ความสำเร็จ การมีความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงและการเผชิญหน้ากับความท้าทายเป็นสิ่งสำคัญในการก้าวสู่ความสำเร็จ เจ็ด เป้าหมายที่ชัดเจนคือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้า แปด การพัฒนาตัวเองทุกวันคือวิธีที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เราเติบโตและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เก้า ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดยั้งเรา สิบ ชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจ และการกระทำชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาแต่ถูกกำหนดด้วยการตัดสินใจและการกระทำของเรา สิบเอ็ด ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่มาเองต้องออกไปคว้ามันมา ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่มาโดยง่ายต้องมีการพยายามและการทำงานหนักเพื่อให้ได้มา สิบสอง การยอมรับความเป็นตัวเองคือกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริง การยอมรับและรักในตัวเองคือพื้นฐานของความสุขและความสำเร็จ สิบสาม ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโตทุกความท้าทายที่เราพบเจอเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต สิบสี่ การพยายามไม่เคยสูญเปล่า มันเป็นการลงทุนในอนาคตทุกความพยายามที่เราทำคือการลงทุนในอนาคตของเราเอง สิบห้า ชีวิตที่คุณต้องการคือชีวิตที่คุณต้องสร้างขึ้นมาเอง ชีวิตที่เราฝันถึงจะกลายเป็นจริงได้ด้วยการทำงานและความพยายามของเราเอง สิบหก การมองไปข้างหน้าคือวิธีเดียวที่จะก้าวข้ามอุปสรรคการมองไปข้างหน้า และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคได้ สิบเจ็ด ความมุ่งมั่นและความอดทนคือเพื่อนร่วมทางของความสำเร็จ ความมุ่งมั่นและความอดทนเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้ สิบแปด การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงความคิดและทัศนคติภายใน สิบเก้า ความเชื่อในตัวเองคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการก้าวไปข้างหน้า ยี่สิบ ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่คุณใช้มันอย่างเต็มที่ การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และการทำสิ่งที่รักคือกุญแจสู่ความสุขและความสำเร็จ